ອຸ້ຍ ສະບາຍດີ ໜ້າຕະຫຼາດສີໄຄ ເຂົາເຈົ້າກໍກຳລັງແປງຢູ່ ວັນທີໜຶ່ງກັบวันที่สอง มาเอาต้นอยู่วัดนาแห่ ไป สบายดี สบายดี ตอนนี้โบอิงกำลังสิออกไปรับบิวลัน สิเอาน้ำมันไปนำและสิพาเบิ่งหนทางแถวบ้านว่าเขาเจ้าแปลงฮอดไสแล้วเนาะ แล้วบัดกลับมานี่ก็สิย่างไปวัดไปเอาอัน ต้น ต้นที่ว่าเขาเจ้าหนีบเงินหั้นนะต้นกันหลอนหั้นนะอยู่วัดมาไว้หนีบเงินเพราะว่ามื้ออันวันที่สองวันที่สองวันที่สามวันเสาร์อาทิตย์นี้แม่นอั่นบุญวัดบ้านนาแห่สิได้เตรียม ต้น ไปหาออกไปกันเลย คุณแดง คุณแดง อุ้ยสบายดีซาร่าไอแดง ไปไปหวาน ไปไปออกไปเลยหวานเลิกโรงเรียน อยู่วัดกับเจเอทุงละไทยทุงไทยทุงถึงวันที่เท่าใดกว่าหวาน
ฮะ
วันเสาร์อาทิตย์นะถึงวันที่เท่าใด
วันเสาร์ถึงวันที่หนึ่งติบ่
อ๋อวันที่หนึ่งวันที่สองเด้อบุญวัดบ้านนาแห่บุญพระเวททางทางแถวบ้านเขาเจ้าแปลงฮอดไสแล้วเนาะไปแล้วเจ้าใส่ไฟโซลาร์เซลล์อะแล้วก็แบบเห็นฟุตบาทเห็นกลางเรียบร้อยละหน้าตลาดสีไคเขาเจ้าก็กำลังแปลงอยู่ พ่อกับแม่ ข้าจะเรียนโทรศัพท์ ไปไป เอาบายบายซะ เฮ็ดหยังกินปะตุ้ย
บ่ได้หยังกินมีข้าว
<laughs> ปีเข้า
มีข้าว
สิย่างออกไปเอาต้น ห้องน้ำหวาน
มีข้าวแล้วสิกิน กับ แจ่วบอง
อ๋อ
แล้วข้าไป
ตอนนี้เราก็ฮอดบ้านแล้วเนาะ อันสิย่างไปเอาต้นอยู่วัด เดี๋ยวพามาเบิ่งป้ายอัน บุญก่อน โอ้กล่อง กล่องหลายแท้ ป้ายบุญ นี่ เสียงหมา วันที่หนึ่งกับวันที่สอง ถือกัน วันเสาร์กับวันอาทิตย์ วันเสาร์วันอาทิตย์มื้อนี้ก็วันอัน วันพฤหัสละบ่าบ่าย วันพฤหัสมื้ออื่นวันศุกร์ วันเสาร์วันอาทิตย์พุ่นเนาะ มื้ออื่น มื้อวันศุกร์นี่สิพากันไปตลาด ป้าตุ้ยเสียนเฮ็ดโรงทาน ทางไอ้ปุ้ยไอ้ปู่หั้นสิเฮ็ดน้ำ เฮ็ดน้ำอิหยังบุ อยู่ไส วัด
เอาอยู่ไส
วัดบ้านเรา เห็นจั่วจั่นว่าอยู่สิม สิไปเอาอยู่สิม ยังมาไหม เออเออเออแม่นโตหยัง เพิ่ง อุ้ยอุ้ยอุ้ย เขาซี้หยังหวาน เอาสีใด มันมีสีเงินกับสีอัน อันนี้สีนี้ หวาน กับสีเงิน เพิ่นสิเอาบ่ แล้วเพิ่นก็ติดใส่กับปีโป้ดิ เอาตัวหนึ่ง เอาสีหยัง
ทอง
มันมีสีนี้พร้อมไหม เด้ แจกวงเลยขึ้นมาไหม
อุ้ยอยากเอาสีทองนะ
เอาสีทองอ่ะ เลือกเอา
กู
ได้ได้ได้เอาตัวนั้นตัว บานๆ แต่งก่อน ตัวน้อยมันจับง่าย ตัวตัวใหญ่หนักโพด อันนี้ก็งามเลย
อยากเอาตัว
ไป เอาตัวนี้ไป นี่ได้ละคุณน้ำหวานเอาสีทองแซวขึ้นมา มาเอาต้นอยู่วัดนาแห่ ไป จุแม่ออดไปตลาดออกตลาด แล้ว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  มาร่วมบุญนำกันเด้อทุกคน เสียงหมา หมาก็เห่า อันนี้จะเป็น กุฏเพิ่นสร้างใหม่
อ๋อแมว
นี่เด้ อันนี้อันนั้น หอกอง หอกองธาตุธาตุประตูเฮาจะอยู่พุ่น ไปพี่ก่อน พาย่างไปเบิ่งธาตุก่อน เดี๋ยวฮอดมือ ฮอดมือเฮาก็จะ เอาต้นไปแห่นำเพิ่นเนาะ ก่อนอื่นเราต้องได้ไปเหน็บ ไปเหน็บเงินใส่ก่อน นี่ธาตุประตู
เก็บอันออก
ธาตุประตูทิศใสแล้วก็พ่อบาวัด แล้วก็แม่ตู้ดม ประตูจันแก้วนี่แม่นั่นเอาไปลองน้ำของบ่นี่แหละ อันโฮมหันเป็นโฮมอันพ่อบาวัด น่าจะมาตั้งแต่เมื่อวานนี้เนาะเพราะว่าเมื่อวานนี้เลขออก เลขออกเก้าสี่เลขแมว เพราะว่าเนี่ยเลขอันอยู่เทิงหันมันเป็นสิบสี่ห้าสี่เก้าสี่เลขแมว คันมาตั้งแต่เมื่อวานนี้หันแม่นคือสิถึกเลข
ใครมา
เขานี่นะ
มาแม่มาแม่มาแม่
ไปมาพี่ไป
มาแม่มาแม่
ครบอยู่ว่าใบอันนี้ ครบอยู่เนาะ ครบอยู่ว่าของเพิ่นว่า
โอเค
ป้าตุ้ยวางแผนหันเสียนั่นเอาโต๊ะอยู่หน้าบ้านป้าโลหันมากางใส่นี่ แล้วเขาก็จะเฮ็ดโรงทาน แม่นั่น มีน้ำตะปูกับอันไอ้ปุ้ยหันมีน้ำเพิ่นเฮ็ดน้ำมา ป้าตุ้ยอันนั้นหัวมัน เงินนำสองแสน แล้วป้าตุ้ยก็สิเฮ็ดสังขยา สังขยาข้าวก่ำแล้วก็สังขยาข้าว สองแนวแล้วก็สิไปแล้วก็สิไปตลาดไปเบิ่งอัน หมากอึมัน มื้ออื่นเนาะ เดี๋ยวมื้ออื่นก็สิถ่ายให้เบิ่ง ไปตลาด เสียงอันนั้นแอร์น้ำผึ้ง ไปพ้นเสียงแอร์น้ำผึ้งนะ หากคลิปนี้โบอิ้งก็ขอตัวลาไปก่อนเด้อพบกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อบ๊ายบาย มาร่วมบุญนำกันเด้อทุกคน